โบว์ เมลดาเล่าเส้นทางรักมิกค์ ทองระย้ากว่าจะได้เป็นแฟนกัน งานนี้มีหยอด หลังจากที่โบว์ เมลดากับมิกค์ ทองระย้าเลื่อนสถานะมาใช้คำว่าแฟน ก็มีโมเมนต์หวานๆมาเติมเต็มให้กันอยู่ตลอด แม้จะอยู่ต่างช่องก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อหัวใจ แถมเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝ่ายหญิงก็โพสต์อวยพรวันเกิดฝ่ายชาย พร้อมแนบภาพคู่ประกอบ แม้จะเป็นชุดจากงานอีเวนต์ แต่ก็เหมือนภาพพรีเวดดิ้งมาก ที่สำคัญมีการพาคุณแม่ไปเคาะประตูเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลย ล่าสุดโบว์ เมลดาได้มีโอกาสออกรายการ ยังไงไหนเล่า ทางช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม ซึ่งรูปแบบรายการจะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความรัก งานนี้สามพิธีกรสาว ก้อย นัตตี้ และดรีม ก็เลยขอล้วงลับเรื่องหัวใจกันสักหน่อย โดยโบเล่าว่ากับหนุ่มมิกแฟนคนปัจจุบันเริ่มต้นมาได้ยังไง สาวโบกล่าวว่า ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เล่นละครด้วยกัน เรียนการแสดงด้วยกัน และได้ทำความรู้จักกันมาลึกมากพอควร ซึ่งช่วงที่คุณแม่ของหนุ่มมิกป่วย ฝ่ายชายก็ตัดสินใจว่าจะดูแลแม่ จึงยังไม่พร้อมที่จะมีความรักกับใคร พอกลับมาถ่ายละครคู่กับโบอีกทีนึง เขาก็บอกว่าทำไมคุณไม่รอผม โบก็เลยตอบกลับไปว่า แล้วจะไปรู้ได้ยังไงว่าพี่ชอบ แต่หลังจากนั้นก็เคลียร์กันไป ไม่ได้คุยกันเลยในช่วง หก ปีที่ผ่านมา พอถ่ายละครด้วยกันอีกครั้ง โบโสดพอดี เขาก็โสดพอดี เลยตัดสินใจคุยกัน ในช็อตหนึ่งระหว่างพูดคุยกัน ก้อยอรัชพรได้พูดถึงนามสกุลของหนุ่มมิก สาวโบก็บอกว่ามีนามสกุลต่ออีก เพราะหนุ่มมิกเป็นลูกครึ่ง ถ้าอนาคตไปได้ไกล ชื่อนามสกุลของโบก็ต้องเปลี่ยนไปตามพี่มิก พอพูดจบสาวโบก็บอกว่า รู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะสมกันอยู่นะคะ ทำเอาสามพิธีกรสาวส่งเสียงกรี๊ดและตบมือให้กับความมั่นอกมั่นใจ ถึงกับต้องชวนเข้าแก๊งเลยทีเดียว